สวัสดีครับ อ๋อ กล้องเป็นอย่างนั้น พบกับหำสุยนะครับผม วันนี้ กล้องมาจัดมัวๆ นะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ วันเทศกาลเกี่ยวข้าวนะครับ ต้นข้าวครับ พี่น้อง ได้สูงหลาย แต่ไม่ล้มนะครับ ข้าวปีนี้ไม่ล้มนะครับ แต่ว่านาเป็นล้มนะครับ น้ำท่วม โอ้โห วันนี้ผมจะไปขับรถเกี่ยวนะครับ ไปหาเบิ่งหนูว่าจะมีหนูปะ ไปหัดขับรถเกี่ยวครับ เดี๋ยวผมจะพาไปลองเบิ่ง ครับ ทุ่งนาป่าข้าวสวยๆ นะครับผม คิดฮอดพี่น้อง FC ก็ครับ บ่ได้ไปสวีเดน ก็อยู่บ้านก็ฝากติดตามได้เด้อครับผม ตอนนี้หันมาเป็นพ่อค้าออนไลน์แล้วนะครับ ขายเสื้อนะครับผม เสื้อน้องโอไก่ย่างห้าดาวนะครับ FC นะครับ นักมวยวันแชมป์โลก วันแชมเปี้ยนชิพนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะมารับที่สนามบินแล้วนะครับผม วันนี้ผมขออนุญาตมาเกี่ยวข้าวกันครับ มาลองเกี่ยวข้าวนะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือรถนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ เดี๋ยวผมจะอัพลงคลิปนะครับ ฝากอุดหนุนด้วยนะครับผม แซ่บหลาย คำว่าแซ่บก็บ่กล้าเอามาขายหรอกนะครับ ผมก็ซิม ผมกินทุกมื้อ ซื้อมาขายแล้วขาดทุนหมดแล้วนะครับ กินเอง ก็ฝากอุดหนุนหำสุยนะครับผม ห่อละ 35 บาทนะครับ สามห่อ 100 นะครับผม ค่าส่ง 50 บาทนะครับ ส่งได้ทั่วประเทศนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เดินทางนะครับผม ถ่ายเบิ่งป่าเขา โอ้โห ถ่ายเบิ่งวิวป่าเขากัน อ้าว ไผด้วยเนาะ ครับ เดี๋ยวพ่อรถลงมาก่อนนะ โอ้ เขาท่านนายกงามว่าปีเนี่ย นี่ครับ โอ้ ท่านเสนาตัวเนี่ย ไปตกปลาใช่แล้ว ท่านเสนาหอยเอาเลยนะ ไปทางไหน อ่านอยู่บ่แต่ละมื้อน่ะ โอ้ มีเวลาเลาะตกปลาเว้ย เขาปีนี้บ่ล่มครับ เขาสูงครับ เขามาจากเขา ป๊าด น้ำยังไหลพี่น้องเอ้ย น้ำลงคาง น้ำคือไหลวะ งงงง ได้สูบน้ำด้วยครับเบิ่ง น้ำคือมีน้ำ นะครับ น้ำโมงครับ น้ำโมง ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งรถเกี่ยวกัน รถเกี่ยวตัว นี่นะครับ คือรถเกี่ยวนะครับ มารับจ้างเกี่ยวข้าวกัน ผมจะลองพาขับรถเกี่ยวครับมื้อนี้ สิหาเบิ่งหนู มีหนูบ่ ข้าวยังบ่ได้เขียวดีนะครับ โอ้ แต่หญ้าคือเขียวดีแท้วะ ต้องเอาวัวมาปล่อยนะครับ ไป เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นรถเกี่ยวก่อน หัดขับก่อนนะครับ ดูดิ โอ้ เสียงดังนะพี่น้องนะ ไปเลยครับ ไปเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตขับรถเกี่ยวลงไปก่อน ครับ เดินทางมาแล้ว ดูข้าว ยังเขียวๆ อยู่นะครับ เกี่ยวข้าวดอนะครับ ไปครับ มันเสียงดังนะครับ ขออนุญาตตัดภาพไปหาตอนหาหนูเลยก็แล้วกันได้ปะ เดี๋ยวตอนพ่อเปลี่ยนขับนะครับ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับ ให้พ่อไปกินข้าวกัน นี่นะครับผม ครับ นี่นะครับ ข้าวนะครับ มีสามไฮ่ ก็น่าจะหลายชั่ว 2 ชั่วโมงนะครับ บ่น่าจะฮอดหรอก นี่นะครับ ข้าวแล้ว แล้วก็บรรยากาศรอบๆ นะครับ ครับ บ้านผมจะเป็นภูเขานะครับ จะมีภูเขาติดนี่นะครับ แล้วก็ภูเขาลูกนี่คือเป็นสวนผมนะครับ โอเคครับ ขออนุญาตลงเกี่ยว กินแล้วครับ
โอ้ ได้กดไลฟ์สดให้ได้ ตอนนั้นไปอันเก็บมาใหม่
<laughs>
นี่แซ่ให้อยู่
นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเกี่ยวข้าวก่อนนะครับผม
ทุ่งนาอันกว้างใหญ่ไพศาล
ครับผม ตอนนี้เหลืออีกแค่ ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งไฮ่หนึ่งแล้วพี่น้อง ไฮ่บ่ใหญ่ปานใดหรอก จะเสร็จแล้วนะครับ ผมเป็นคนขับเองนะ โอ้ เดี๋ยวไปก็สิไปอันกวดเฟืองไปให้งัวก่อนนะครับ เดี๋ยวกองเฟืองก็ให้พ่อขับนะครับ เดี๋ยวพ่อเรียกงานหนักนะครับ ให้พ่อขับรถดีกว่า ลองหัดขับได้สองไฮ่นะครับ เดี๋ยวผมไปกวดเฟืองแล้วไปให้วัวกันนะครับ แล้วก็จะไปเอาข้าวลง ให้พ่อขับเที่ยวนะครับ เบิ่งวิวงามๆ นะครับผม ครับ สวัสดีวันเกี่ยวข้าวนะครับ เกี่ยวข้าวดอ ข้าวดอเด้อพี่น้อง เพิ่งหัดเกี่ยวนะครับ ข้าว สอยเอาแต่ปลายเลยนะครับ เบิ่ง มีเกี่ยวข้าว ตัดเอาแต่ปลายนะครับ สองไฮ่ได้อุ้มหนึ่ง ข้าวก็บ่เหี่ยนะครับ เบิ่งสอยแต่ปลายไป ฝีมือปะล่ะ มือใหม่หัดขับนี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเฟืองมาให้นี่ เบิ่งข้าวผมเกี่ยวลงมานี่ ผมเห็นหนูข่วยนึงอยู่เด้ นั่นนะ ผมบ่ได้หนูเลยวะ ห้าวเนี่ย ไม่ใช่วะ นี่ นี่ เนี่ยมึง ก็บ่เห็นฮูมันไหม มันถมฮูไหม มันจะอยู่ในฮูนี่ปะ ว่ามันสิได้กินหนูพี่น้องเอ้ย พ่อนะครับ พ่อแต่ให้มันตีข่วยมันซื่อๆ เลยครับ โอ้ บรรยากาศเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ทีนี้ก็ที่อัดคลิปเกี่ยวข้าวนะครับ หาหนูนะครับ หาหนูเฮ็ดเมนูกัน นี่ครับ กับพ่อนะครับ สองคน นี่รถแกนะครับ นี่ครับ อุ้มหนึ่งเกือบเต็มรถนะ ประมาณนี้แหละ ความสวยครับ ความสวย บ้านของเอิ้นข้าวดอนะครับ ได้เกี่ยว ได้เกี่ยวกัน เออ เม็ดข้าวสวยๆ นะครับผม แถวอีสานบ้านเฮา กับรถคู่ใจนะครับ รถคู่ใจผม บ่ต้องอิหยังมากมาย <laughs> ของแท้ครับ รถตำนานนะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตหาหยังกวาดเฟืองกัน โอ้ย วัวหยังมาวะ เดี๋ยวขออนุญาตไปหอบเฟืองไปให้วัวก่อนนะครับผม แล้วมีอีกเจ้าหนึ่งนะครับ มีอยู่นี่ใกล้ๆ กัน เป็นข้าวเจ้านะครับ เดี๋ยวเอากอง เอาไฮ่นี่กองไว้ไปให้วัวกินตอนเย็น หลวงพ่อเกี่ยวนะ เซาเมื่อยก่อน เซาเมื่อยก่อน ไป เดี๋ยวขออนุญาตกันเลยครับเด้อ กวาดเฟืองก่อน กวาดเฟืองก่อน นะครับ ทำการมาเทข้าวแล้ว
โอ้ มันต้องเปิด
ได้ครับ เดี๋ยวผมเปิดให้
เอ้ย งั้น นี่มันสปอนเซอร์ของเรา เดี๋ยวอันเขาเถียงไปซื้อเนี่ยสวน เออ ซื้อเพิ่ม มื้อนี้แม่นมาสินบ่มื้อนี้
บ่รู้คือกันครับ
เออ ที่เขาต้องอยู่เนี่ย ถ้าเขาเฮ็ดสำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว เขาเฮ็ดสำเร็จ เนี่ย ผมรู้นะ โอ้
ที่กวาดผมว่า
เออ นี่
ครับผม ตอนนี้ลงข้าวมาเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เกี่ยวเจ้าใหม่นะครับผม เป็นข้าวเจ้านะครับ เดี๋ยวไปแอบเบิ่งพ่อเกี่ยวข้าวอยู่ก่อนนะครับ ผมที่ไปขนเฟืองไปงัวนะครับ น้องวัวเรารอกินเฟืองอยู่ที่บ้านสวนครับ เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งกัน เบิ่งครับ เบิ่งสวน เบิ่งสวนมัน โอ้ บรรยากาศดีเลยครับ อยู่บ้านเฮานะครับ บรรยากาศบริสุทธิ์นะครับ แอบเบิ่งพ่อเกี่ยวข้าว น่าจะมีไฮ่เดียวมั้ง แล้วก็จะหมดแล้วนะครับ เราขนเฟืองไปให้งัวเราซื่อๆ แล้วก็เสร็จนะครับ ดู นี่นะครับ สระเขาเจ้าให้ทำเลก็ยังดีเลย นะครับ น้ำ เขาเจ้าขุด อันปกติก็เป็นไฮ่นานะครับ ถมขึ้นมาแล้วขุดสระ ขุดสระขึ้นมาถมอยู่นะครับ บรรยากาศดีเลย อันนี้ป่าข้าวนะครับ มีแต่หญ้า ใกล้จะเสร็จละ มาได้พ่ออุ้มนะครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งว่าเพิ่นเลี้ยงหยังเนี่ย ปลูกไปกินได้สบายเลยนะครับ ที่สวน นี่เราทำอะไรมาเนี่ย อ๋อ เป็นฮ่ม ก็นี่ก็เป็นปลูกต้นกล้วยแบบนี้ อันนี้นะครับ โอ้ มีกบด้วยนะครับ เราเลี้ยงกบไว้นะครับ นะครับ อันนี้อะไรครับ บ้านอะไรเนี่ย บ้านให้คนอยู่ หรืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเอาเฟืองป่านี่ไปให้งัวปั๊ม มันมีแต่หญ้าให้งัวที่กินมา นี่ครับ โอ้ คนปลูกหลายอย่างนะครับ โอ้ อยากได้ทำเล อยากได้นาแบบนี้วะ เบิ่งวิว บรรยากาศนะครับ น่าจะเดือนหน้านะครับ เข้าฤดูการเกี่ยวข้าว นะครับ เดี๋ยวไปถามพ่อก่อนนะครับ ว่าเอาสิเอารถมาแก้บ่ เพิ่นสิว่าจังไดวะ นะครับ เถียง รู้สึกหิวข้าวแล้วนะครับ เพราะเมื่อเช้านี้กินข้าวไปคำสองคำ เพราะว่าบ่ไหวนะครับ อาการหนักครับเมื่อคืนนี้ เบิ่งขี้ยามตุ้มกุ้งเพิ่นสิเบิ่ง กุ้งแล้ว โอ้ มันก็ตายเลยกุ้ง นี่ปลานะครับ ถ้าใส่จมไว้แล้วมันสิตายครับ ก็หวังว่าจะหักนะ อันนี้อะไรเนี่ย มาเลาะเบิ่งเพิ่นเหมือนบ่ล่ะครับ เจาะแหเลี้ยงอะไรวะ โอ้ น้ำลึกน่าจะเป็นปลานะครับ พวกเป็นปลาก็เป็นกุ้ง นี่ครับ ฝากติดตามหำสุยหน่อยนะครับ ฝากก๋วยเตี๋ยวเรือรถด้วย ถ้าอยากได้ลองซิมเบิ้งนะครับผม ห่อละ 35 บาท เดี๋ยวผมก็บ่ได้ถือมาโฆษณาให้เบิ้งไว้ เดี๋ยวผม ปลอดสารพิษนะครับ อ้าว นี่ไง เอาที่ลักกินของเพิ่นเลยนะครับ เพิ่นบ่ฮู้ดอก แต่เพิ่นเบิ่งคลิปนี้ก็คิดว่า เพิ่นต้องจ่มให้เฮาแน่ๆ เลย นี่นะครับ ยายเคขอหน่อยเด้อครับเด้อ เอาโลดท่านนั่น นี่นะครับ ปลอดสารพิษแน่นอนนะครับ บักสีดาครับ บักสีดา แซ่บนะครับ ปลอดสารพิษแน่นอน ขอหน่อยเด้อครับ ขอไม่ได้ บอกว่าเอาด้วยครับ หัวคนไหนที่กินน้ำบัง แล้วครับ ขออนุญาตไปขนอันหญ้า โอ้ย เดี๋ยวว่าพ่อแล้วก็ขอไปขนเฟืองก็นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้สั้นๆ ง่ายๆ นะครับผม แล้วบรรยากาศ ไปญาติกันปูดางอยู่มันสองคนก็ได้ <laughs> ข่อยเอาหม่องนี่ ข่อยเอาหม่องนี่ครับวะ <laughs> เนี่ยครับ เพราะว่ามีข่อยหนูอยู่ เมื่อตอนเย็นมาล่ามมา ดูครับ มันที่ออกบ่ หรือมันลักแล่นออกแล้วบ่ มันจะออกบ่นะครับ เดี๋ยวพ่อว่ามีข่อยหนูอยู่แค่นี้ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน นี่คืออาวุธเรานะครับ ใช้ตีหนู เดี๋ยวดูกันซิว่ามันจะมีไหม ถ้าไม่ออก เราก็ต้องมาใส่แห้วนะ ไปกินนะครับ ไม่มี เที่ยวไปแล้ว เสร็จแล้วนะครับ กลับบ้านกันได้ เอาเฟือง